Better run, here we come, it's the day of the dead. Hold on, holy ghost. So long to the ones you know. Better run.
เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ก็วันนี้จะมาโปรโมทแชลแนลของของแป๊บหนึ่งครับ เนี่ยครับเขาชื่ออันเนี้ยครับไอตัวสีสีฟ้าที่ล้อมรอบนะครับเนี่ยครับ FaYTvALTv มั้งผมอ่านไม่ถูกนะครับ ก็ ผมมาโปรโมทเฉยๆครับก็ ถ้าอยากได้นะครับ ผมจะเอาลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็ถ้าไปติดตามเขาด้วยนะครับ ก็มีคนติดตาม สามสิบแปด คนอยู่นะครับ ก็ช่วยกันมาติดตามเยอะๆนะครับ ก็วันนี้แค่โปรโมทเฉยๆครับ ไม่มีอะไรมากครับ สวัสดีครับ บาย